วันที่กำลังจะมาถึงที่พี่ต๋องกับพี่วุฒิบอกมานั้น มีความสำคัญกับพวกเรายิ่งกว่าวันที่เราไปถ่ายรายการ เพราะมันจะเป็นครั้งแรกของพวกเราทุกคน ที่ได้เล่นดนตรีแบบเต็มวงให้คนมาฟังกันจริงๆ
วันที่ยี่สิบเก้าเราก็จะไม่มีการซ้อม ยี่สิบเก้าเราจะไปแถลงข่าว นักข่าวจะได้เจอเราจริงๆแล้วแหละ
เราซ้อมกันมาค่อนข้าง ดีเกินเกินกว่าตอนเริ่มต้นเยอะมาก แต่ตอนนี้มันเหมือนกับ เหมือนกับไปสเปะสปะกันอีกแล้วอะ
ความรู้สึกผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าออกแนวเซ็งๆนิดหน่อยว่าแบบคุณเป็นคนละวงเหรอคุณอยากจะเด่นกว่าคนอื่นเนาะถ้าเราเป็นวงเราก็ต้องทุกคนทุกใครเด่นก็ได้เราก็เด่นหมดอ่ะจะไปเด่นกว่าคนอื่นทำไม สภาพวงก่อนหน้าพี่เต้ยมาเนี่ยมันดีมาก วันนี้มันเหมือนผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
ผมไม่ต้องการให้คนที่ไม่ไหวแล้วมานั่งเสียเวลาเพื่อนฝูงอยู่ตรงนี้ ผมพูดตรงๆนะครับ ใครไม่ไหว บอกมา
เศร้าไหม เศร้าใครเศร้าไหม ไม่รู้ว่าผมผมรู้ว่าคำตอบก็คือไม่มีใครถอยหรอก หรือว่ามีใครถอยแล้วไหม
เออ แต่ถ้าไหวทุกคนไหวผมจะดีใจมาก แต่ถ้าไม่ไหวขอให้บอกมาตอนนี้ เพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้ว
เอ่อเรื่องนึงผมผมอยากรู้ว่าเราจะจูนยังไง เพราะว่ากลัวพวกผมเหรอคือบอกว่าทีมงานบอกว่าพอผมกับพี่ต๋องไม่อยู่อ่ะ แล้วทุกคนแบบเหมือนผิดฟอร์มอ่ะเล่นดีขึ้นเล่นดีขึ้น ซึ่งดูเหมือนจริงนี่ผมก็ไปนั่งฟังอยู่ตรงข้างห้องนอกอ่ะพอผมออกไปก็เออดูมันก็ฟังดีหรือว่าหรือว่ามันปัญหาของพวกผม
หรือว่าหรือว่าผมสองคนควรจะถอนตัวแทนพวกคุณ ฮะ
บางครั้งเราเราไม่กล้า เพราะว่ากลัวจะผิด พอผิดเราก็กลัวว่าเพื่อนๆจะรู้สึกไม่ดีกับเรา แล้วก็ เอ่อ โค้ชจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องผิดอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ หลายๆคนไม่ได้เอา ความรู้สึกที่แท้จริงหรือว่าไม่ได้เอาการแสดงที่ที่จริง ๆ แล้วมันน่าจะทำได้มากกว่านั้นออกมา
อืม
เพราะทุกคนกลัวว่าถ้าผิดมันมันก็จะโดนหลายๆคนอ่าครับ
เดี๋ยวโดนดุ
ก็เลยอ่ะทุกคนอาจจะเกรงๆอยู่
ครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ แสดงว่าพวกคุณไม่ได้คิดว่าผมเป็นทีมใช่ไหม
คือจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าที่ที่
อ่ะเดี๋ยวนะจริงๆนะ คือสมมติว่าถ้าคุณคิดว่าคุณแบบว่า อันนี้ผมไม่ได้ชวนทะเลาะแต่ว่ากำลังแบบว่าเออรู้สึกว่าแบบ คือกำลังคิดว่าผมเนี่ยเป็นเหมือนผู้ตรวจการมาจับ แต่ว่าถ้าคิดว่านี่คือทีมฟุตบอลเนี่ย พวกคุณคือผู้เล่น ผมเป็นโค้ช เราคือทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นไม่ได้เล่นเต็มที่เหมือนที่ควรจะเล่น โค้ชก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง นึกถึงเวลาที่บอกว่าคิดง่ายๆว่าผมก็อาจจะเป็นโค้ชถ้าคิดว่าโรงเรียนเนี่ย พวกผมเป็นครูอนุบาล ที่ก็ต้องเด็กก็ต้องทำมาให้เต็มที่ และพวกผมก็มีหน้าที่ที่จะจับว่าทำอะไรผิด แต่พวกผมก็จะเชียร์ว่าเอาใหม่ลูก แต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรมาอย่างแบบวันนี้ถ้าผมจับโซโล่ทีละคนเนี่ยก็จะรู้ว่าใครผิดตรงไหน แจมตรงนี้นะ เล่นออกมาให้เต็มที่ มันเหมือนกับเวลาเรารวมวงเราก็ต้องใส่เต็มเหมือนกันพี่อ้วน อย่างที่บอกว่าเออวันเนี้ยสิ่งที่พี่อ้วนพูดอะเข้าใจ นี้หลังจากนี้ไมค์ทุกคนใส่เต็มนะ แล้วเราจะได้ยินได้ว่าใครผิดอะไร แล้วก็จะแน่นอนว่าอาจจะอาจตอนนี้อาจจะรู้สึกอายใช่ไหมถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ต้องอายหรอก เพราะว่าถ้าจะหมกไว้ตอนนี้ขึ้นเวทีถ้าเล่นปึ้งอ่ะมันนอกนอกครอบครัวเราแล้ว มันก็จะไปเจอสาธารณชน ซึ่งจะอายกว่านี้อีก
ยังมีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหมเต้ย
เออมีใครเต้ยเชิญครับเชิญครับ มาครั้งแรกเจอสงครามเลย
ก็ผมมาวันแรกนะครับ ผมก็รู้สึกดีนะครับ อ่า ที่ก่อนๆหรือวันแรกๆหรือว่าผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ผมมาสัมผัสวันแรก ก็เราก็เห็นผมคือผมคิดของผมเองนะครับ ผมผมเห็นแล้วผมว่ามันมีความเป็นไปได้ครับ แล้วมันก็จะเป็นไปด้วยดีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทุกๆคน ว่าทุกคนน่ะสู้ไหม แล้วทุกคนรักจริงๆอย่างที่พูดไหม แต่ถ้าเรารักสิ่งที่เราอยากจะทำสักอย่างในชีวิตเราเนี่ยครับ ผมว่าอุปสรรคมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่ว่าเราอ่ะจะสู้กับมันไหมถอยมันไหมกล้าเผชิญกับมันไหมอะไรเงี้ยครับ ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เรารักเนี่ย และที่เราอยากจะทำเนี่ย สักวันเนี่ยมันก็เป็นของเราครับ แต่เราอย่าไปท้อถอยกับมัน อยากให้ตั้งใจมากกว่านี้ครับ เพราะว่าวันเวลามันไม่คอยเราอะครับ แต่เราอะต้องตามเวลามันไป ต้องไปกับเวลานะครับ ก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็อย่าไปท้อถอยนะครับ อุปสรรคมีกันทุกคนนะครับ แค่นี้ครับ
นะสู้ๆ
อ่ะตกลง มีใครพูดอะไรไหมครับ หมดหมดไม่มีใครพูดเนาะ แล้วก็ไม่มีใครถอนใช่ไหมครับ ทุกคนพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปใช่ไหมครับ พร้อมนะครับ หัวใจทุกคนยังเต้นอยู่ป่ะ
ผม
ยังเต้นอยู่ป่ะ
ผมกับพี่ต๋องเกือบจะหยุดเต้น
ถ้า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 หัวใจทุกคนยังเต้นอยู่จริงๆอย่างที่ปากพูดนะ ผมขอให้นับจากนี้ไปให้เต้นจังหวะเดียวกัน นะครับ
พี่ต๋องครับ ผมขออีกทีได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
มันหล่อสุดเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้หล่อแล้วพูดหน้าตาผมก็มาขอโทษ
พี่ต๋องและพี่วุฒิถือโอกาสที่พวกเราได้พูดคุยร่วมกันในครั้งนี้ เลือกตัวแทนหนึ่งคน เพื่อที่จะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวงดนตรี
จะเลือกใครเป็นกัปตัน เป็นคนที่คุณคิดว่าคุณเชื่อเขาได้คุณไว้ใจเขา
น่าจะเป็นพี่ฮาวดี้อะผู้ใหญ่สุดอะ
อ่าอาจารย์ว่าฮาวดี้นะเข้มว่าไงครับ
ไม่ได้โยนนะครับแต่ผมเป็นพี่ฮาวดี้
อ่าเข้มว่าฮาวดี้
ผมน่าจะเป็นเข้มนะ
อ่าเห็นที่คุณบอกเข้มนะครับ
สองต่อหนึ่ง
พลอย
เข้มค่ะ
เฮ้ย อันแน่ อันแน่
จ่ายตังค์ให้กันปะเนี่ย
คุณไม่มีคุณไม่มีลังเลเลยอ่ะ
สองเท่าสองเท่าคิดไปแล้วคิดไปแล้ว
นี่คือนี่คือทลายกำแพงระหว่างห้องแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยยังค่ะ
อ๋อยัง
ผมเลือกครูวุฒิแล้วกันครับ
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับพี่พี่ต๋องดิ
โอ้โหว่าเคาะด้วยไม้เลยไอ้นี่
จากการพูดคุยและลงความเห็นร่วมกันของทีมงานและสมาชิกทุกคน เราได้พี่ฮาวดี้เป็นหัวหน้าวง และเข้มมาทำหน้าที่รองหัวหน้าวง
จริงๆไม่ไม่ชอบนะ แต่มีคนมีคนไว้ใจเราอะ ให้ความไว้วางใจเรา ก็ลองดูก็อ่ะก็ทำแต่จริงๆไม่พี่ไม่ชอบรับผิดชอบอะไรเรื่อง ต้องแบกความรู้สึกคนหลายๆคนนะครับ แล้วพี่ค่อนข้างเป็นคนไวเรื่องความรู้สึก อืมแล้วเมื่อใดเราไปเป็นตัวกลางในความรู้สึกอีกเป็นตัวเป็นเป็นตัวที่มี การปะทะกันในความรู้สึกเนี่ยมันยิ่งยากมาก บทบาทพี่ก็คือ อันนี้พี่สำคัญเองนะคิดว่าน่าจะต้องคือดูแลเรื่องความ สามัคคีการไปด้วยกันได้ของเพื่อนร่วมวง เพราะเรื่องของ part ดนตรีเนี่ยโค้ชพี่ว่าทำดีอยู่แล้ว พี่คิดว่าพี่คงไม่ต้องไปต้องไปดูเรื่องเรื่องในเรื่องของวงอะครับ เพราะแค่เรื่องเอาแบบ เขาเรียกอะไรการจะให้เพื่อนเข้ากันได้เนี่ยมันก็หนักหนาอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ลำบากมากสำหรับคนที่เล่นดนตรีด้วยกันขนาดเพื่อนกันเองก็ยังทะเลาะกัน
ผมเลือกเพลงร่มสีเทาเพราะว่าวัชราวลีเป็นวงหนึ่งที่ในในในยุคตรงเนี้ยผมว่าเขาเป็นวงที่ entertain ได้เพลงเขาอะสามารถจะเข้าไปอยู่ในใจคนแล้วก็ entertain ได้ผมเลยเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยถ้ามีเพลงที่คนรู้จักเพลงที่คน entertain แล้วอยู่แล้วเนี่ยวงก็ทำงานง่ายขึ้นแต่ที่สำคัญคือเนื้อเพลงของของร่มสีเทาเนี่ยเป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนผมก็อยากจะให้เขาเนี่ยได้ให้กำลังใจคนให้ความรู้สึกที่จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ entertain ไปพร้อมๆกันผมว่าเพลงร่มสีเทาก็จะเป็นเพลงหนึ่งที่ทำให้คอนเสิร์ตเนี่ยสนุกขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับ มือกลองเขาประสบปัญหาคือเขานับมาแล้วทุกคนเล่นช้า
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เจอแล้วคนดึงช้าไม่ใช่นักดนตรีแล้ว
คนร้องด้วย
เลยอ่ะ ตามจังหวะพี่เขา
พี่ต๋องกับพี่วุฒิตัดสินใจเลือกใช้เสียงของผู้หญิงในการถ่ายทอดเนื้อหาของเพลงเพลงนี้ โดยเลือกใช้นักร้องหญิงของเราทั้งสามคนเป็นตัวหลัก ซึ่งก็คือพี่พลอย นิก และก็น้องไหม นักร้องหญิงจากเชียงใหม่
Lord, I come to know the weakness that I see in me. Will be swept away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me.
น้องไหมไม่ได้เดินทางมาคัดตัวกับเราในวันที่เราเปิดรับออดิชั่น แต่ได้ส่งคลิปวิดีโอเข้ามาแทน ดังนั้นการซ้อมดนตรีในครั้งนี้ที่เราได้เจอกัน จึงเป็นครั้งแรกที่พวกเราทุกคนได้ยินเสียงของน้องไหมจริงๆ
หนูฝันมานานแล้วล่ะค่ะว่าอยากมีโอกาสก็แบบว่าอยากอยากทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับดนตรีที่ได้มีโอกาสได้ไป ออกงานหรือว่าไป ออกสู่สังคมสังคมแบบไหนก็ได้ค่ะจะแคบจะกว้างแต่ขอให้เราได้มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเป็นมันมันมีความสุขค่ะคือเปิดใจให้กว้างไปเล่นดนตรีแล้วก็เรามีความสุขว่าเอออย่างน้อยก็มีดนตรีเป็นเพื่อนนะทำอะไรก็เลยมีความสุขจะซ้อมที่ไหนจะไปออกงานที่ไหนก็เลยแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ